ขอโทษนะครับ
ครับ มีอะไรให้ช่วยปะครับ
พี่มีห้องว่างให้เช่าไหมครับ
มีครับ มีหลายห้องอยู่ จะเอาแบบไหนล่ะครับ
เอาขอแบบถูกที่สุด
ครับ มีห้องนึงแต่น้องอย่าเอาเลยดีกว่า
เอาไม่เป็นไรครับ ขอแบบถูกที่สุดไว้ก่อน
แน่ใจนะ งั้นก็ได้ เดี๋ยวพี่พาไปดู น้องแน่ใจเหรอว่าจะอยู่ห้องนี้ เออ ห้องอยู่ทางนี้
ไม่เป็นไรครับพี่ ขอให้มันถูกไว้ก่อน ผมได้ทั้งนั้นแหละ
อืม ครับ ห้องนี้แหละครับ แน่ใจไหม
ครับแน่ใจครับพี่
มีห้องอื่นอีกเอาไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ ห้องนี้ถูกสุดแล้ว
แน่นะ อืม โอเค ดูสิกลางวันแสงมันยังโผล่มาเลยไปอยู่ห้องอื่นเถอะ
ผมมีรูมเมทอยู่ด้วยอย่างนี้ พี่ลดค่าห้องให้ผมครึ่งนึงนะ
เออเออโอเค
โอเค ห้องพักก็กว้าง มีเน็ต มีแอร์ แถมราคาถูกแบบนี้ หาได้ไม่ง่ายเลยจริงๆนะ
ถ้างั้นจะมาอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยมั้ยล่ะ
หนุ่มสาวสองคนอยู่ด้วยกัน แถมยังอยู่ด้วยกันตลอดไปอีก ก่อนที่เราจะมาอยู่ด้วยกัน เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าไหม
ถ้างั้นก็ตายแล้วมาอยู่ด้วยกันสิ
ความรักน่ะ มันไม่มีพรมแดนหรอก ถึงไม่ตายเราก็รักกันได้ แล้วอีกอย่าง ถ้าฉันตายไป ใครจะเป็นคนเอาอาหารมาเซ่นไหว้เธอล่ะ จริงไหม
ฮ่า คนคนนี้มันยังไงกันเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากตัวด้วยนะครับ ที่รักของผม กลับมาแล้วจ้า
ไปไหนมาล่ะ แล้วนั่นหอบอะไรมาเยอะแยะเลย
ก็ห้องนี้มันไม่ค่อยมีของ ก็เลยไปซื้อของมาเพิ่มน่ะ งั้นผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
น้อย ไม่กลัวฉันเลยนะ เสียสถาบันผีหมด เอาเลยนะ จะหลอกให้ร้องกรี๊ดไปทั้งห้องน้ำเลย
ทำไม จะอาบน้ำด้วยกันเหรอ
โอ๊ย อีตาบ้า โป๊อยู่ก็ไม่บอก เมื่อกี้พลาดไปหน่อย คราวนี้ล่ะ <laughs> จะหลอกด้วยการอำผีซะเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ หลับไม่สบายเลยใช่ไหม นี่เป็นการล้างแค้นที่ไม่ยอมหวาดกลัวฉัน พลาด พลาดอีกแล้ว หลอกคนไม่ได้ แบบนี้ก็เป็นผีที่ดีไม่ได้สิ อย่างนี้ก็ได้แฮะ ผีห้องน้ำ ผีอำไม่ work ต้องลองเป็นผีซ่อนของดูบ้างก็ได้แฮะ
อ้าว แล้วของที่ซื้อไว้หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เป็นไงล่ะ งงเป็นไก่ตาแตกเลยสินะ
ว้าว น่ารักจัง ผมไม่อยู่ก็จัดห้องให้ด้วยแฮะ
หมายความว่าไงยะ
เอ้า ก็นี่ไง ดูข้าวของพวกนี้สิ เธอจัดซะเรียบร้อยเลย
นี่ฉันเป็นแม่ศรีเรือนแล้วเหรอ
อยู่ด้วยกันมาก็ตั้งนานแล้ว ยังไม่เคยได้ถามเธอเลย ว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกตัวฉันก็อยู่ที่นี่แล้ว ฉันออกไปไหนไม่ได้เลย จึงต้องอาศัยอยู่ที่นี่มาตลอด
สำหรับเธอที่นี่คงเป็นเหมือนบ้านเลยสินะ เพราะงั้นเธอถึงได้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะไล่คนที่มาอยู่ที่นี่
ใช่ ก็มีแต่นายนี่แหละ ที่นอกจากไล่แล้วไม่ไปแล้ว ก็ยังมาแกล้งกันอีก เป็นผีก็มีหัวใจนะคะ
แต่ก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ ที่มีคนมาอยู่ด้วย
แล้วทำไมนายถึงเลือกอยู่ห้องนี้ล่ะ ทั้งๆที่รู้ว่ามีผีอย่างฉันอยู่
ก็มันถูกอ่ะ
นายนี่มัน
ก็เธอไม่ใช่หรอที่เป็นคนชวนให้มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรก
ฮะ
ก็ที่ว่าจะมาอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยไหมไงล่ะ เธอเป็นคนพูดเองนะ
นั่นมันก็แค่คำที่ผีเขามักใช้หลอกคนต่างหากล่ะ
เธอใช้คำคำนี้มาไล่คนเนี่ยนะ
ฉัน
เพราะการที่ต้องอยู่คนเดียวน่ะมันเหงา ในใจลึกๆ เธอถึงได้อยากให้มีคนมาอยู่ด้วยใช่ไหม เธอถึงได้เลือกใช้คำนี้ไงล่ะ ผีก็มีหัวใจ เธอพูดไว้เองนะ
ทำไมต้องมาใจดีกับฉันแบบนี้ด้วย ฉันไม่ใช่คนนะ
ถึงไม่มีชีวิต แต่ก็มีหัวใจ เจ็บเป็น ร้องไห้เป็น เสียใจเป็น แล้วก็รักเป็น นั่นแหละที่ทำให้เธอเป็นเธอ ฉันจะอยู่ด้วยกันกับเธอตลอดไป
แต่ฉันเป็นผีนะ ฉันสร้างครอบครัวให้นายไม่ได้ ช่วยงานนายก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง
ไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่อยู่ข้างๆฉันก็พอ เราจะอยู่ด้วยกันจนกว่าเราจะไปสู่สุคติพร้อมกันนะ งั้นเรามาสัญญากันสิ พี่ครับ ผมมีอะไรจะถามหน่อย
มีอะไรจะถามพี่เหรอ หรือว่าจะย้ายไปอยู่ห้องอื่น พี่ว่าแล้วแม้แต่น้องก็ยังทนอยู่กับผีไม่ได้ เฮ้ย
เปล่าหรอกครับ ผมแค่อยากจะถามพี่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กผู้หญิงคนนั้น พี่พอจะรู้อะไรเกี่ยวกับรูมเมทของผมบ้างหรือเปล่าครับ
ผีน่ะเหรอ
ครับ ผมคิดว่า บางที ผมพอจะมีวิธีช่วยเธอออกจากหอนี้ได้นะครับ
ฮะทำให้ผีหายไปได้เหรอ ดีดีดีเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเอง แป๊บนึง ขอคิดก่อน อืม อ๋อ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่8 ปีก่อน เธอเป็นนักศึกษาสาวจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นี่แหละ อืม
แล้ว เธอเป็นอะไรตายเหรอครับ
ดูเหมือนว่า เธอจะเป็นโรคหัวใจวายตายภายในห้องนี้ แต่พ่อแม่ของเธอก็ นำศพกลับไปประกอบพิธีที่บ้านแล้ว แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม วิญญาณของเธอยังวนเวียนอยู่ในห้องนี้ เฮ้อเซ็ง
งั้นเหรอครับ ถ้างั้นพี่พอจะทราบไหมว่าเธอเรียนอยู่สำนักอะไรเหรอครับ
รู้สึกว่าเธอจะเรียนสำนักวิชาสารสนเทศศาสตร์ ประมาณนั้น
เรียบร้อยแล้ว แล้วเธอล่ะ มีของที่ต้องเอาไปด้วยหรือเปล่า เอาล่ะ งั้นเราไปกันเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่างที่เห็นนั่นแหละ ฉันคงไปกับนายไม่ได้
ขอโทษนะ ที่ฉันไม่ให้เธอดูสิ่งนี้ก่อน
นี่มันใบเกรดเหรอ ของใครอ่ะ
เธอคนนั้นน่ะ เป็นเด็กที่เรียนเก่ง ร่าเริงสดใส และเป็นที่รักของเพื่อนๆ อาจารย์น่ะนะ ยังเสียใจเลย ที่เธออะต้องมาด่วนจากโลกนี้ไป เพียงวัยแค่20 ปี
งั้นเหรอครับ แล้ว อาจารย์พอจะทราบอะไรเกี่ยวกับเธอมากกว่านี้อีกหรือเปล่า อย่างเช่น เธอมีอะไรค้างคาใจก่อนตายหรือเปล่า
เรื่องส่วนตัวน่ะ อาจารย์คงไม่ทราบเท่าไหร่ แต่ถ้าเรื่องเรียนแล้วก็ ดูเหมือนว่าเพราะเธอตาย ทำให้วิชาโปรเจกต์ของเธอน่ะ จะไม่มีการตัดเกรดให้นะ
เรื่องเรียนเหรอ ต้องใช่เรื่องเรียนแน่ๆ อาจารย์ครับ อาจารย์พอจะตัดเกรดให้เธอได้ไหมครับ
ฮะ ตัดเกรดให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะ เธอพูดบ้าอะไรของเธอน่ะ ไม่สิ ทำไมจู่ๆเธอถึงได้ถามเรื่องเด็กคนนี้กัน
เธอเป็นแฟนของผมนะครับ ผมอยากช่วยเธอ
แฟนอะไรของเธอน่ะ เด็กคนนั้นตายมาตั้ง8 ปีก่อนแล้วนะ ไม่มีทางที่เธอ ฮะ เป็นไปได้ไงเนี่ย นี่มันยังไงกัน
เธอเป็นผีประจำห้องของผมเองครับ
จะเป็นอย่างไรไม่สำคัญใครจะมีอะไรให้เขามีเรามีกันและกันเรารักกันอย่างนี้ มีแค่เธอก็เกินพอ เราสองคน